ได้แล้วครับผมกาแฟเข้มๆนะพี่น้องครับ Black Coffee Black สามน้ำเยอะนะครับผมอันนี้กาแฟข่อยด้วยพี่น้อง Black สามน้ำเยอะก็จะกินแบบนี้ทุกวันนะครับผมคันกินบ่เข้มมันบ่อยู่ได้เบิดมือได้พี่น้องเพราะว่าข่อยเป็นคนกินเข้มนะครับผม แล้วก็จะมีชาเขียวแล้วก็จะมีลาเต้นะจ๊ะ มีลาเต้แล้วก็มีชาเขียวแต่ว่าชาเขียวนี่ก็จะซื้อไปฝากเมรี่นะครับซื้อ ไปฝากพี่เมรี่เด้อนี่เด้อกำลังสิออกไปหาพี่เมรี่นะจ๊ะจะไปซื้อไข่น้ำเพลินนะครับผม วันนี้ก็จะออกไปซื้อไข่กับพี่เมรี่สายหานะจ๊ะถึงแล้วครับพี่น้องครับถึงร้านไข่หน้าตลาดแม่ลำไยแล้วนะครับฮอดร้านไข่แล้วพี่น้องอืมก็สิลงไปหาพี่เมรี่เด้อ ช่วงนี้ช่วงนี้นั่งว่านั่งอัน ช่วงนี้นั่งพักตับจึงสินะนะพี่น้องก็เลยเออ พี่เมย์กันไม่กินขาวน้อยนะตอนนี้นะ ก็เลยได้ ได้เขียวหน่อยมาฝากนะครับ <laughs> พี่เมรี่พักตับไม่กินขาวน้อยเราก็จะเอาเขียวน้อยมาฝากนะจ๊ะ พี่เมรี่สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
มาหอดแล้วพี่น้อง มาหาคุณพี่เมรี่สาวสวยนะจ๊ะมาสื่อไข่น้ำมือนี่นะครับ
ที่เอาเบอร์ได้
ได้ <laughs>
อุ้ยมาแล้วเนื้อย่างก็มา
เอาสั่งอะไรอย่างมากินบ่
กินข่าวว่ากินเนื้อย่างก็จะเมื่อ
จ้า อันนี้เอาชาเขียวมาฝากพี่เมรี่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ชาเขียวด้วยพี่เมรี่ ชาเขียวจ้า เพราะว่าช่วงนี้เมรี่บอกกินขาวหน่อยคือผักตับก่อนนะสินะ
โอ๊ยปากจากใจ
เออก็เลยเอาเขียวหน่อยมาฝากนะจ๊ะ
จะบาท ร้อยเจ็ดเอาก็เอาสูสองร้อยมา
นู้เนื้อย่างเนี่ย สินะพี่เมรี่ก็ชวนกินเนื้อย่างด้วยกะจ้าสิได้กินเนื้อย่างนะพี่เมรี่อยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
เลยเน้นๆน้ำยังพอได้อาบเด้อ
อืมเน้นๆเบาๆ <clears throat> น้ำเราไม่ได้อาบเด้อมึงหนาเราหนาเราเป๊ะๆเด้อนี่เห็นบ่อันนี้หน้าหน้าสดใช่ไหมพี่เมย์
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
จ้างงานก็มาขึ้นดิ
แต่งหน้าแต่เมื่อคืนเราไม่ได้ล้างหน้าอยู่ดิ
แมน
แต่งหน้าแล้วก็ขี้นมอไซค์กลับมาบ้าน
แมนเน้นๆเลยยังไม่อาบน้ำเลย
<laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำ มาสื่อไข่เขาเจ้าบ่พ่อได้พี่น้อง มาสื่อไก่บ่พ่ออันมามาสื่อไข่บ่พ่อยังสิมากินข้าวน้องพระเจ้าอยู่โอ้ย เออ พอดีว่างไม่มีอะไรทำวันนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับเพราะว่าวันเสาร์มีตลาดนัดนะจ๊ะ
ตลาดนัดวันเสาร์ด้วยเหมือนเป็นตะยางแต่ว่าห่อนเอาเฮียบ่เป็นจับอยากว่าไม่เหลือว่าจะไปอยู่ไม่ได้เดี๋ยวน้ำแร่แช่น้ำนมไม่รีจะไหลเฟิบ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 มันเอามันห่อนเฮียบ่เป็นตะไปดอก
เดี๋ยวนั้นน่ะสิไหลมันบ่
ไม่ได้บงที่หลับคุ้มตายังแหล่อยู่จังหนาแต่บ่คือบ่ได้อาบน้ำเลยบ่ต้อง
ปาดโถ ปาด
อุ้ยเน้นๆอุ้ยยังสวยอยู่เหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
กล้องได้กล้องเพิ่นได้เด้
กล้องได้อยู่เด้นี่
กล้องได้แหละเนาะถ้ากล้องบ่ได้กัดตายแล้วเบิ่งหน้านะที่หลับป่วยว่าซั่นนางอีหลีบ่ได้เป็นอย่างงี้นะ
ไหนรีบได้เป็นเสียนบ่
ห้างก็หันอีกห้างก็ในกล้องอีกเป็นตะเบิงเด้อ
<laughs>
มิลลี่ขอคุยก่อนแป๊บนึง
วันนี้ก็จะมาบุกรังเมรี่นะจ๊ะ <clears throat> ร้านไข่หน้าตลาดแม่ลำไยพี่น้องร้านไข่ร้านใหญ่ที่สุดในเรื่องนะคอยวาอีหลีอย่าว่าจะมาถามหาไข่เป็ดนะจ๊ะไม่มีไข่เป็ดนะจ๊ะ
ไข่ไก่ล้วน
มีแต่ไข่ไก่ล้วนๆจ้า
ๆไข่นางพญามาเลย
รังไข่นางพญานะจ๊ะ พี่เมย์ทำอะไร
แม่ไม่
แต่ไม่
ใช่จะเรียนไอ้
มีลิสต์เรื่องไอติมผู้ชาย
ผู้ชายเสียเตีย ขอแน่แก้วนึงให้ เลี้ยงแน่
มื้อนี้มาหาเมลี่แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ได้กินเนื้อย่างเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยอิ่มอิ่มมื้อนี้
มานั่งเป่าเฮา
<laughs> มานั่งเฝ้าพี่เมลี่แหมกินมันแต่แซ่บแต่แซ่บเด้อพี่น้อง
หิวข้าวไงยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืม หิวข้าว เมื่อคืนกินบ่บัดนี้เมื่อคืน
มันกินยำกินยำบุมที่บุม ยำบุมให้อร่อยมาก
เมื่อคืนกินยำกินยำอร่อยเนาะแต่ว่าก็อาจจะติด
เลิศจริงๆเลิศ
<laughs> อาจจะติดนัวนิดนึงมันบ่
ยังก่อน
<laughs> ติดนัวบ่ว่านัวบ่
ได้อยู่ไม่นัว
ได้อยู่ไม่นัวเนาะ
ไม่นัวได้อยู่จริงๆมันก็แสบอยู่ ได้สองยำ
เยี่ยมจริงๆนะจ๊ะแต่ว่าช่วงนี้เมลี่ก็แบบพักตับเนาะพี่เมลี่ก็พักตับบ้างนะครับถ้าเปิดวงมันบ่
เมียน เมียนค่ะเปิดวง จะไปเน้นเปิดวง
ถ้าเปิดวงแพ้วๆนะจ๊ะ แต่ว่าก็อยากไปน้ำพี่เมลี่อยู่เด้ก็อยากสิเป็นแบบว่าผู้ติดต่อให้ตามแบงค์สินั่นนะ
ไป
ได้บ่
ไปโลด
ถือขาวหน่อยจังสินะ
โอ้ยได้อยู่เด้อ
<laughs>
เน้นโลด ไปเป็กข่าวน้อยด้วยกัน
ขาวหน่อยแต่ว่า แต่ว่าซื้อเบียร์มาบ่ได้เด้พี่น้องอืมคันนี้ซื้อ
จะไหลเง่าเด้
ซื้อน้ำมะตูมมาบ่ได้เด้เมลี่จะเครียดนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
เน้นๆนะจ๊ะถ้าไปเน้นเทื่อเดียวเน้นๆโลดเอาแบบบัดตายไปเลย
อืม <laughs>
เอเลียแบบพักตับไปเน้นเทื่อเดียวเลย
เจ้าใครบัตรอยู่แน่นอนบ่
เมียง
บัตรละร้อยนะครับ
ประมาณนั้นฮะ
วงเนาะ
ไปปังๆเลย
บัตรละร้อยพี่ไม่เรียกกสิแบบตั้งหน้าฉ่ำๆเนาะ
ฉ่ำโบ๊ะเลยมึงอ่ะ
เมื่องานนี่ก็สิเอาสุดไปเปลี่ยนจากสุด
อุ้ยกับบลาชุดเดียวกับพ่อโตผ้าขี้รถเต้นจนว่าเปียกโลด
<laughs> สุดเดียว <laughs>
บ่เต้นก็เปียก
ง่ายเน้นๆโลดแหละ
เมื่อนั้นก็อยากไปน้ำพี่เมลี่อยู่เด้ก็สิแบบว่าเอออยากไปถือสาดให้จังซี่นะก็สิแบบ
ยั่วๆไปเลย ว้าย
ถือกระเป๋าให้จังซี่เนาะ
มาไปด้วยกันไปยืนเป็กน้ำกันนี่
<laughs>
บ่ได้นั่งดอกแล้วก็ไม่รีน่ะบ่ได้นั่งแน่นอน
ไอ้ทางที่
บ่ได้นั่งมันบ่ <laughs> แต่ว่าเด็กเด็กมาอย่าเสียเด้อ
แกว่างไหมช่วงนี้วันนี้
บ่มีเสียอยู่หน้าห้านโดยตรงรถมาเบิ่งมาล่ำ
โอเค
เด็ดเออ
อยู่ร้านไข่ไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็กำลังกินเนื้อย่างนะจ๊ะกับมานางเฝ้าพี่เมลี่นะพี่น้อง
เดี๋ยวมันนางเฝ้ากันให้ยังเอิญกินกับบ่กินมานางเฝ้าเฮาอยู่นี่น่ะ
ย่านบ่อิ่ม <laughs> ย่านพี่เมลี่บ่อิ่มจังซี่นะ
อายกินอยู่เด้อ
<laughs>
แต่ว่าก็เลิศนะเลิศเลิศ
เนื้อย่างเขาเจ้าก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องว่ายังไงสวัสดีอยู่เรื่องนี้ร้านเนื้อย่างหลายก็จัดอยู่วัดพี่น้องแบบหลายอีหลีเนาะแม่นว่าพี่เม
ว่ายนับล้านบ่ถือโลด
ร้านหมูกระทะแบบหลายแฮงพี่น้อง เลือกร้านกินได้เลยนะครับ
นับล้านไม่ถูก
ซ้ำ หลายพอๆกันกับร้านตำบักหุ่งนะจ๊ะ ร้านเนื้อย่างเพิ่นกันหลายพี่น้องล่าสุดก็มาเปิดใหม่ก็ไปรีวิวให้เพื่อนแล้วพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่
อืม ก็ได้อยู่เด้ รสชาติเหมือนกันกับเนี่ยกับมุกดานี่แหละแต่ว่า
เหรอ
เออนั่นแหละก็แซ่บไปแซ่บมันเนาะ
อืม
แซ่บไปแซ่บมันนะครับผมคือจังย่ำนี่แหละ
อร่อยใครอร่อยมา
อร่อยใครอร่อยมันมันมันบ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้องอืมคือจังตำบักหุ่งนี่แหละมื้อนี้กินเปรี้ยวมื้ออื่นก็กินหวานจังซี่นะตั้งแต่คนผู้เดียวก็กิน
แม่น
กินแต่ละมื้อรสชาติก็กินแตกต่างกันไปจังซี่นะ
แม่น
คือจังมื้อนี้ข้อยกินหวานมื้ออื่นข้อยก็กินส้มเด้อพี่น้องแม่นบ่พี่เมย์
แน่นอนมัน แล้วแต่เด้อแล้วมือมือเนี่ยฉันอยากกินหวานจังเลยอย่างนี้น่ะ
ใช่
พรุ่งนี้ฉันก็อยากกินเปรี้ยวๆอย่างนี้
แต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันเนาะมันกับเหมือนกับพี่เมลี่นี่แหละวันนี้ก็แบบบางวันก็อยากแต่งหน้าเปรี้ยวเนาะบางวันก็อยากแบบแต่งหน้าแห้งๆบางวันก็อยากแต่ง
นั่งมือก็บ่อยากแต่งนั่งมือก็ค้านบ่แต่งนั่งมือก็บ่อาบน้ำนั่งอยู่เบิดมือก็อยู่ได้
เอียงก่อนนะบางมือกับบ่อาบน้ำ
โอ้ยก็บอกไปก็บอกไปสลาแล้วมือก็บ่ทันได้อาบน้ำก็อาบอยู่ แต่มันยังไม่ถึงเวลา กินข้าวแล้วนี่แหละไม่เลยจะไปเสิร์ฟน้องดู
ช่วงนี้ก็พักตับพักหยังเนาะมันบ่
แมน อุ้ยหอนเหงื่อไหลสดๆเลย
ถ้ามาเจอตัวจริงพี่เมลี่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า เห็นอยู่ในคลิปแบบว่าเหมือนกับแบบว่าเพิ่นสิแบบว่าแบบ ดื่มๆดิ่งๆเพิ่นก็บ่ได้กินตลอดเด้อพี่น้องเนาะ
แมน
ยามมีงานก็จั่งกินเนาะ
แมน
ยามมีงานเพิ่นก็จั่งกิน
เห็นไม่รีบมีมวนนังสิไม่รีกับกินเป็นย่ามอยู่เด้อมวนเป็นย่ามอันเน้นโอ้ยซุ่มพักแท้
อืม <laughs>
ตาแห้งจำอยู่ วันถือต่อยมาก
แต่งหน้าแต่มื้อคืนนะพี่น้อง
แมนบ่ทันได้อาบน้ำยังว่า
อืม แต่งหน้าแต่มื้อคืนนะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
กด subscribe ให้บูมน้อยร้อยเอ็ดนะเด้อพี่น้องคนติดตามกับว่าท่านได้หลายช่วงนี้นะครับผม
เดี๋ยวก็ปังปังเดี๋ยวก็ปัง ค่อยๆเฮ็ดไปนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ที่ช่องปุ่มน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ช่วงนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิมาหาพี่เมลี่ดูๆนะครับก็สิซื้อยำมาฝากดูๆเพราะว่าช่วงนี้ก็สิแบบว่า บำรุงพี่เมลี่นะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็พักตับพักหยังเนาะแม่นบ่
มาเลย แมน
อืม
รอเปี้ยงป้างอย่างเดียวเลย กินแบบ อุตลุดเลยมือนั้น
<laughs> สามมื้อสามคืนแม่นบ่
แมนโอ้ยสามมือสามขึ้นอีหลีเดอร์มาล่ำต่อกันสองสามมือพุ่นเนาะ
<laughs>
วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สอง
วันที่สามอีปลายกษัตริย์จะมีด้วย
ที่สองอยู่ไส
เอาบ่ นี่อยู่ใส่อีกวันที่สามมานี่
จาก
เออมีหลายอยู่เด้อสองสามนี่
หมอลำก็หลายมันก็สิออกพรรษาพรรษาไปจังซี่เนาะพี่น้อง
อืม แม่น
วันที่สามอาจจะพอไปดอก
โควิดแล้วก็ออกพรรษาพร้อมๆกันก็จะปังๆเลยหมอลำแต่เคยแลนเป็นแลนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ซุมื้อนี้มีผู้บ่าวบ่พี่เมีย
อืม
มีคนมาจีบมาหยังบ่
ไม่มีหาให้เมลี่หน่อยสักคนเมลี่เหงา
โสดอยู่ใช่ไหม
โสดและสิ่งมาก
โสดและซิงนะพี่น้อง
ยี่เลย
<laughs> โสดแล้วก็ซิง
หาให้เมลี่หน่อยสักคนหนึ่ง เมลี่อยากมีแฟนเมลี่เหงา
<laughs> พี่มิลลี่ก็เหงากันหยังซุมื้อนี้ก็อยู่แต่กับหมู่แม่นบ่
แม่
อืมยังซุปน้อยอยู่บ่พี่แม่
ฮะ
ยังซุปน้อยอยู่เนาะ
เลือดอยู่นะ
หมูกระทะนะจ๊ะ
หมูกระทะแล้วก็
มานั่งเฝ้าเรากินหมูกระทะอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้มานั่งเฝ้าเมลี่กินหมูกระทะมื้อนี้
หมูทะหมูทะ
ทำเป็นกำลังใจให้เมรี่นะครับ
มานั่งให้กำลังใจพี่เมลี่ได้นี่อืม
กำลังใจ จากใครเนาะ
เสียงดีดี สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่พี่น้องเด้อครับผมก็สิได้กลับก่อนก็มาหาพี่เมรี่มาซื้อไข่ไก่กับพี่เมรี่นะจ๊ะ
จ้า
มาซื้อไข่ไก่แล้วก็สิกลับเด้อบัดนี้พี่น้องไปขายของต่อก่อนนะครับผมคลิปต่อไปไปตำบักหุ่งนี่ไปน้ำบอพี่เมย์
ไป
อาจจะชวนพี่เมย์ไปเล่นไฮเล่นนาน้ำเด้อครับพี่น้องครับผม อาจจะชวนพี่
ไปชมไฮชมหน้าเนาะ
ไปส้มไฮส้มหน้านะครับช่วงนี้
บรรยากาศท้องทุ่งนานี่
ช่วงนี้พี่เมรี่ก็ว่างนะจ๊ะเพราะว่าขันหลังจากออกพรรษาไปนี่สิหาตัวยากเนาะ <laughs> อืมเพราะว่าสิไปหา
แน่นอน มาล่ำไหลเดี๋ยวต้องไปต้อง
อืม หมอลำหลาย
ต้องไปดูหมอ
อืมหมอลำหลายนะครับผมฝากกดติดตามกด
เนาะ
subscribe บูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะจ๊ะ
ฝากช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะคะพี่น้องขาฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาไปสำเร็จสักก่อนนะพี่น้องนะจ๊ะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม
จ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ